The Legend of Tarzan ฉายในปี สองพันสิบหก ในชื่อภาษาไทย ตำนานแห่งทาร์ซาน ทาร์ซาน เป็นบทประพันธ์ของเอ็ดการ์ ไรท์ เบอร์โร ในชื่อ Tarzan of the Apes เขียนขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นนวนิยายที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เข้าขั้นงานวรรณกรรมคลาสสิก แล้วนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ต่อหลายครั้ง การนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในครั้งนี้จะน่าสนใจมากแค่ไหน เชิญติดตามรับชมรับฟังรีวิวนี้ได้เลยครับ ในปีคศ สองพันสิบหก เดวิด เยตส์นำทาซานมาห้อยโหนเถาวัลย์อีกครั้ง เป็นเรื่องที่ทาซานมาใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษแล้วนะครับ เรียนรู้ความเป็นผู้ดีในสังคมชั้นสูง แต่เขาถูกขอร้องโดยลีออนรอม ชาวเบลเยียม ให้กลับมาทำหน้าที่ที่คองโกอีกครั้ง เพื่อทำหน้าที่เป็นทูตพาณิชย์แห่งรัฐสภา ซึ่งเป็นแผนลวงในการเอาชีวิตเพื่อแลกกับเพชรมูลค่ามหาศาล การสร้างอำนาจของกษัตริย์เบลเยียม และยังมีนักการทูตชาวอเมริกันขอเดินทางไปด้วยครับเพื่อหาหลักฐานในการข่มเหงชาวพื้นเมืองโดยรัฐบาลเบลเยียม และเมื่อทาซานรู้เบื้องลับของการเดินทางมาครั้งนี้ว่ามันมีความไม่บริสุทธิ์และเพื่อนพี่น้องของเขาที่เป็นสัตว์ป่า รวมถึงชาวเผ่าต่างๆได้รับความอันตราย เขาจึงจำเป็นจะต้องยับยั้งแผนการร้ายนี้ให้ได้ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมได้เองทาง Netflix เลยครับ หนังตัดสลับไปมาระหว่างอดีตที่ทาซานโตขึ้นในป่า โดยการเลี้ยงดูจากลิง จากสัตว์ การเรียนรู้จากสัตว์ในป่า ไปจนถึงการได้พบหญิงสาวที่เขารัก การเข้ามาอยู่ในเมือง ไล่ไปจนถึงการเดินทางกลับเข้าไปในป่าครับ หนังทำได้ดีในหลายจุด เช่นการดึงอารมณ์รักที่ทาซานมีต่อเจน ฉากความผูกพันระหว่างทาซานกับสัตว์ป่า เช่นลิง สิงโต ช้าง เทคนิคการสร้างภาพที่สวยงามมากๆครับสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำก็ตระการตา ฉากให้โหนเถาวัลย์ที่มีไม่มากจนเกินไป แต่มีจังหวะจากคนที่สวยงามดีครับ ฉากการต่อสู้ที่มีความรุนแรง ไม่ยืดเยื้อ และไม่เยอะแยะมากเกินไปนัก เรียกได้ว่าทุกองค์ประกอบในการออกแบบสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างมีความลงตัวสูงเลยครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมชอบการที่หนังไม่ได้ทำให้ทาซานมีความเก่งกาจจนเกินไป ไม่ได้เก่งกาจรุนแรงในการต่อสู้แบบดุดันมากนักแต่มันมีความอ่อนโยนแฝงอยู่ด้วยครับ ทำให้เห็นว่าเขานั้นได้เติบโตจากการเป็นสัตว์ป่าแล้วก็จริงนะฮะ แต่ก็ยังมีความเป็นมนุษย์ มีความผิดพลาดแบบมนุษย์ผสมปนเปอยู่ด้วย เมื่อนำมาผสมกัน เขาจึงเปรียบเสมือนตัวเชื่อมระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างลงตัวเลยครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในช่วงที่ชาวยุโรปเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ในแอฟริกาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดในด้านมนุษยธรรม การสร้างทางรถไฟ การค้าทาส การผลาญทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงความระโมบโลภมากของจักรวรรดินิยมด้วยนะครับ หนังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของชาวพื้นเมืองแอฟริกันว่าไม่ใช่มีแต่ความป่าเถื่อนอย่างที่ชาวยุโรปพยายามทำให้โลกเข้าใจ พวกเขามีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสามัคคี มีการแบ่งหน้าที่การทำงานกัน มีความรักเพื่อนพ้อง มีศักดิ์ศรี และอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุลครับ หนังแสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมผ่านภาวะของชาวแอฟริกัน หรือที่เราเรียกว่า Rite of Passage คือเมื่อย่างก้าวเข้าสู่วัยรุ่น จะต้องทำการล่าสัตว์เพื่อแสดงความสามารถของตนเอง เมื่อเขาล่าได้ก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มตัวนะครับ แต่การล่าของชาวพื้นเมืองแอฟริกันนั้น เขาก็ไม่ได้ล่าเพื่อการสะสมนะครับ เขาล่าเพื่อความจำเป็นนะฮะ หนังพยายามปลูกจิตสำนึกให้ผู้ชมเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ การต่อต้าน การล่าสัตว์ การต่อต้านการค้า ชิ้นส่วนจากสัตว์ป่า ผ่านภาพที่สวยงามจากหนังเช่น ทาซาน แสดงความรักกับสิงโต ทาซานกับช้างป่า และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเรียนรู้พฤติกรรมจากสัตว์ได้ ภาพที่บรรดาฝูงสัตว์วิ่งถล่มเมืองท่าของชาวยุโรปในคองโก ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการแสดงถึงการเอาคืนของธรรมชาติต่อมนุษย์ผู้บุกรุกป่าไม้นั่นเอง ในด้านการแสดง ทาซาน รับบทอเล็กซานเดอร์ สกากาด มีความลุ่มลึกในอารมณ์ มีความขัดแย้งทางความรู้สึกระหว่างการอยู่ในฐานะผู้ดีอังกฤษ กับฐานะสัตว์ป่าในแอฟริกัน เขาเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ รู้จักการให้อภัยและความรัก ความรักที่เขามีต่อเจน ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แม้จะไม่หล่อเหลาเอาการมากนักนะครับ แต่ความล่ำบึก กล้ามที่สวยงาม ก็ทำให้สาวๆกรี๊ดได้ไม่ยากเลยครับ ส่วนเจนพอตเตอร์ รับบทโดยมอร์กอต ร็อบบี้ มีความฉลาด สดใส น่ารัก เธอเหมาะกับบทนี้จริงๆครับ ส่วนบทลีออนรอม รับบทโดยคริสโตเฟอร์วอลเล่นได้ดีครับ ดูแล้วน่าหมั่นไส้ แอบรุ้นให้เขาตายแบบสะใจด้วยนะฮะ ส่วนบทจอร์จวอชิงตันวิลเลียม รับบทโดยซามูเอลแจ็กสัน เขาเล่นได้ดีในระดับคุณภาพของเขาอยู่แล้วครับ กล่าวโดยรวมก็คือในด้านของฝีไม้ลายมือการแสดงนั้น เชื่อขนมกินได้เลยครับว่าเรื่องนี้ผ่านฉลุยครับ ทาซานฉบับปี สองพันสิบหก จึงไม่ใช่หนังแอคชั่นแบบดาดๆทั่วไป แต่เป็นหนังที่เน้นถึงความรักที่มนุษย์มีต่อมนุษย์ และที่มนุษย์มีต่อธรรมชาติอย่างสวยงาม ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่า The Legend of Tarzan สองพันสิบหก นี้ คือหนังธรรมชาตินิยมอย่างแท้จริง ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Legend of Tarzan ตำนานแห่งทาร์ซานเอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ